สีทองแว็กหวานเปลือกบางลูกใหญ่สดใหม่ทานอร่อยมากครับ
สวัสดีค่ะ FC ใบละพันการ์เด้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
โลละ
วันนี้พามาชมดอกไม้สีเหลืองกันค่ะ
35 บาท 3 กิโล 100 บาท ละมุดกรอบมาเลหวานกรอบลูกใหญ่ไซส์จัมโบ้
สีสวยเลยค่ะ ตัวนี้น้องมีชื่อว่า กุหลาบหินนะคะ
มะม่วงสุกแก้วขมิ้นเบอร์ใหญ่ไซส์จัมโบ้
มีใครเคยเห็นดอกสีเหลืองบ้างคะ
หอมหวานลูกใหม่ไว้ทานกับข้าวก็ดี
เคยเห็นแต่ดอกสีแดงใช่ไหมคะ ตัวนี้น้องเป็นดอกสีเหลืองนะคะ
แอปเปิ้ลวอชิงตันหวานกรอบลูกใหญ่สดใหม่ทานอร่อยมากครับ มะขามหวานขัดสีทองหวานฝักใหญ่ทานอร่อยมากครับ
กระถางใหญ่ๆเลยนะคะกระถางใหญ่ๆกระถาง
อินทผ
โอ้โหกระถางใหญ่ๆ
ลัมอบแห้งหวานลูกใหญ่เกรดเอสดใหม่มากครับ
พุ่มใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ
มะม่วงดิบแก้วขมิ้นลูกใหญ่กรอบสดใหม่กินดิบก็ได้ไว้ยำก็ดี
ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ พุ่มใหญ่ๆส่งต่ออยู่ที่500 บาทส่งฟรีนะคะ
มาแล้วครับ ส้มสีทองแว็กของหวานจากจังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าเรามีกระถางเล็กให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ส้มสีทองแว็กหวานเปลือกบางลูกใหญ่สดเบอร์ใหญ่ไซส์จัมโบ้หอมหวานลูกใหญ่ไว้ทานกับข้าวก็ดี
เดี๋ยวพาไปชมค่ะ มาค่ะ จบจากชมดอกสีเหลืองกันแล้วนะคะ ก็มาชมดอกสีแดงกันต่อเลยนะคะ นี่สีสวยอย่างนี้เลยนะคะ คือน้องต้องได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ดอกเขาถึงจะดกแล้วก็สวยค่ะ เขาเลี้ยงง่ายค่ะ เหมาะสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่นะคะ ปลูกทิ้งไว้เลย แต่ก็ต้องรดน้ำบ้างนะคะ ไม่ใช่ปลูกแล้วก็หายไปเลยไม่ได้รดน้ำนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวใบด่างนะคะ ตัวใบด่างมีกระถางเล็กจำหน่ายนะคะ กระถางละ150 บาทค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชม ต้นเล็กของ กุหลาบหินดอกสีเหลืองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมต้นเล็กของกุหลาบหินดอกสีเหลืองกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมกันเลย เดี๋ยวผ่านมาถึงม่วงเจริญก็เดี๋ยวขอนำเสนอม่วงเจริญก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงเจริญหรือว่าหลินซานนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงเจริญหรือว่าหลินซานค่ะ น้องอยู่ในกระถางทรงกลมนะคะ อยู่ในกระถางทรงกลม ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่งต่อที่550 บาทนะคะ 550 บาทส่งฟรีค่ะ กำลังออกดอกนะคะ กำลังออกดอก แดดต้องได้ น้ำต้องถึงนะคะ ม่วงเจริญ น้องเป็นไม้แดด 100% ค่ะ อันนี้เป็นตัวดอกสีเหลืองนะคะ เป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แต่กระถางใหญ่ตัวนี้แม่ค้าไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกระถางเล็กค่ะ กระถางเล็กอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้า กระถางเล็กอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ กระถางเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ กระถาง5นิ้วนะคะ ใน1กระถางจะมี3ต้นนะคะ จะมี3ต้น แม่ค้าส่งต่อให้ลูกค้าที่กระถางละ150บาทส่งฟรีนะคะ กุหลาบหินตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ดอกสีเหลืองนะคะ แล้วก็ ก้ามปูหลุดนะคะ ก้ามปูหลุดหรือว่าสายใยรักนะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ150บาทส่งฟรีเหมือนกันค่ะ กระถางละ150บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็มาที่ เปเปอร์สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ แสงนี่ค่ะ มากันที่เปเปอร์สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมสีใกล้ๆนะคะ น้องได้รับแสงแดด ที่เหมาะสมนะคะ แดดไม่แรงเกินไป แล้วก็ไม่ร่มจนเกินไปนะคะ สีน้องจะออกมาเป็นสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ แต่ไม่ใช่แดดร้อยนะคะ แดดร้อยใบจะไหม้ค่ะ แต่ถ้าลงดินนะคะ น้องก็อยู่แดดร้อยได้นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ลงดินนะคะ อยู่ในกระถาง เปเปอร์สตรอเบอรี่สีชมพูแบบนี้นะคะ อยู่ที่กระถางละ150บาทส่งฟรีนะคะ150บาทส่งฟรี แล้วก็มี อะไรอีกเนาะจะนำเสนอ เดี๋ยวนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็น เศรษฐีรวย เศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้าน นี่ค่ะ น้องจะแตกต่างกับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูในร่มก่อนนะคะ ให้ดูในร่มค่ะ ให้ดูในร่ม น้องจะแตกต่างกับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ใบจะเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้ใบเขาจะเป็น ใบอวบๆค่ะ อวบๆขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เขาจะต่างกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระถางละ80 บาทส่งฟรีนะคะ80 บาทส่งฟรี นี่ค่ะแต่เขาดูอยู่แดดร้อยนะคะเขาอยู่แดดร้อยแดดจัดนะคะแดดจัด ค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบการ พาท่านผู้ชมรับชมไม้สวยๆงามๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก ท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ